1 วันกับชีวิตนักลงทุนอสังหาทำอะไรบ้างครับกิจกรรมแรกของทุกวันก่อนออกไปทำงานก็คือเกาน้องหมา เริ่มงานแรกของวันครับต้องบอกว่าเป็นงานที่สำคัญมากนะก็คือโอนบ้านให้ลูกค้าครับที่กรมที่ดินนะต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจซื้อบ้านในโครงการของเราด้วย ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าเตรียมเอกสารมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วมากินข้าวเที่ยงแถวไซต์งานต่ออร่อยมาก มาต่อกันที่งานช่วงบ่ายนัดคุยกับช่างเกี่ยวกับเรื่องของการวางแทงน้ำเราต้องใช้ช่างเฉพาะนิดนึงนะเรื่องพวกนี้เพราะว่าสำคัญมากคือในทุกๆเรื่องเนี่ยต้องวางแผนกันล่วงหน้ากันให้ละเอียดเพราะว่าขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวแท้งเนี่ยต้องสัมพันธ์ไปกับการใช้ของลูกบ้านนะแล้วก็ต้องวางแผนเรื่องของการเทพื้นเพื่อรับน้ำหนักในอนาคตด้วยช่วงบ่าย2ก็เป็นกิจวัตรที่ทำทุกวันนะครับคือเดินตรวจงานกับรับเหมาวันนี้ทำอะไรบ้างมีปัญหาอะไรแผนต่อไปคืออะไรวันนี้ตรวจ2ไซต์งานนะครับก็คือหอพักเฟส2กับบ้านเฟส2ที่กำลังเตรียมลงเสาเอกในวันที่15นี้แล้วนะต่อมาบ่าย3โมงครับเรามีประชุมกับทีมการตลาดก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับลูกค้าที่กำลังสนใจบ้านของเรากำลังดำเนินการกันถึงขั้นไหนแล้วทางพวกเรื่องของการยื่นกู้เราก็ต้องเข้าไปช่วยลูกค้าเตรียมเอกสารแล้วก็เรื่องของความต้องการของลูกค้าแต่ละคนด้วยพูดง่ายๆคือการต่อราคาแหละลูกค้าต่อมาอันไหนเรารับได้อันไหนเรารับไม่ได้ก็ต้องคุยกันหาจุดตรงกลางและสุดท้ายก็คือประชุมเรื่องการวาง master plan คือประชุม master plan เนี่ยทำหลายรอบมากๆนะเพราะว่าการวางโปรเจกต์ที่ชัดเจนว่าในโครงการจะมีอะไร ก็จะดึงดูดความน่าเชื่อถือของทั้งนายทุนแล้วก็ลูกค้าแต่เราก็ต้องพร้อมปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ด้วยนะถือว่ายากสุดๆครับต้องใช้ความเข้าใจในหลายๆมิติมากๆก็จบกันไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งวันแน่นๆเหนื่อยสุดๆฮะแต่ว่าก็ใจฟูมากๆนะที่เห็นทุกอย่างกำลังเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งครับยังไงใครสนใจมาจอยการลงทุนอสังหาที่เชียงใหม่หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถถามเข้ามาได้เลยนะถ้ามีเวลาจะมาตอบให้ครับ